ถ้าย้อนกลับไปสมัยเรียนแล้วมีตัวนี้นะบอกเลยว่าเกรดสี่มาแน่ แค่กดปุ่มนี้ก่อนเข้าเรียนให้เป็นไฟสีแดงไม่ว่าจะเป็นการเรียนการประชุมการสนทนาหรือว่าการดูคลิปต่างๆ เจ้าตัวนี้เขาจะบันทึกเสียงทั้งหมดลงไป อย่างเช่นเวลาผมดูคลิปแล้วเปิดโหมดบันทึกเอาไว้
คลิปนี้จะพามาดูว่าโต๊ะทำงานไซส์ แปดสิบ เซนที่ผมใช้อยู่มีอะไรบ้าง
เสร็จแล้วไฟล์เสียงทั้งหมดก็จะถูกบันทึกเข้ามาไว้ในนี้ ซึ่งความเจ๋งไม่ใช่การอัดเสียงแต่เป็นการ generate และนี่คือสิ่งที่ได้เจ้าตัวเนี้ยเขาจะสรุปจากไฟล์เสียงของเราเนี่ยออกมาเป็นข้อๆให้กระชับมากขึ้น เราไม่ได้ทำมาแค่ข้อความเพราะเขาสรุปเป็น mind map มาให้ด้วย หรือเวลาสงสัยอะไรเราหาคำตอบไม่เจอก็สามารถพิมพ์ถามได้ด้วย ส่วนการบันทึกเสียงสนทนาจากการคุยมือถือให้เราแปะลงไปแล้วก็เลื่อนปุ่มนี้ขึ้น แล้วนี่ไม่ใช่หน้าตาจริงของ Plaud Note แต่เป็นเคส MagSafe ที่เอาไว้ติดหลังมือถือ หน้าตาจริงๆจะเป็นแบบนี้บางเฉียบพกง่าย ขนาดคือเท่ากับบัตรเลยส่วนความหนาเนี่ยก็จะประมาณบัตรสามใบ ส่วนเวลาชาร์จก็จะมีหัวแม่เหล็กแบบนี้แค่แปะ และนี่คือ Plaud Note เครื่องบันทึกเสียงอัจฉริยะที่รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ภาษา บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่เป็นประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนวัยทำงานใครสนใจเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่าง